โจจนสุดลำแขนทุกคนเลย
<laughs> จกอันนั้นแล้วล่ะ
มาแล้วคือมาเห็น นี่
ได้แล้วทุกคนตัวหนึ่ง
วู้ในที่สุดพวกเขาก็ได้ทุกคน เห็นกันเลย
กอง มอมแมมหมดเลยทุกคน
นี่ขี้ดินเอาขี้ดินเจ้าของ
บอกมา
เฮ้ย
กระปูเหนียว
เฮ้ย
สาวแม็กมาแล้ว ตัวนึง นี่
นี่ จะลื่นมาเลยทุกคน เลือกคุณนี่นะ
ก็
เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วทุกคน
อู้ ตัวโคตรใหญ่
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดเลยทุกคน นี่หอดและห้องกระปูแดงของแท้
หลังจากลงป่ามาหลายชั่วโมงก็ฮอดแล้วทุกคน
นี่ มันสิอยู่ในนี้เลยทุกคนอยู่แคมน้ำ ไม่ได้มีเสียงมันนี่มีแต่ฟ้า นะเจนคุยมันนะเจน นี่นี่นี่คุยมัน เดี๋ยวใส่ควัดเบิ่งทุกคนเจนมาควัดเบิ่งคุยนี่ดู
แต่บ่ได้เสียมาว่าอะไรเอาคืน เจ้าหูมัน ที่เห็นแต่หู
ถ้ามันมีน้ำก็จกเอา
โอ้โห
โอ้ นี่หูกับแดงทุกคน เลิกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่จกเอา
เจ้าหูนี่ก็แม่
มีสองหูนี่
ระวังเด้อ มันหนีบมือบ่มีเพื่อรับผิดชอบเลยทุกคน โจจนสุดลำแขนทุกคน ก้มสุดแขนก็คือเจนเฮสติงใช่ไหม
บกพุ่งเลยอ่ะ
เจนจุด เจนเฮสติงเซอร์แน่
ป้าตัว เลิกอะไรได้ทุกคนเออ
ยุ่งบ่ร้ายลาย
ป้าเลิก สิได้จะโตบ่ได้มั้นี่
เลิกนะ ผูกับปูแดง ผูตัวเลยตัวนี้มีแมนบ่แมน
แม้แต่มันน้อยมันจกบ่ได้ เดี๋ยวสามไม่กี่จกทุกคนต้องแก้
เบิ่งเอาไม้แง่นี่ นี่เด้อไม้ เอ้า นี่หนึ่ง นั่นมันเป็นก้อนขี้ดิน
แต่มันจกบ่ได้ จกได้บ่แม่
ความลึก เพลงพี่
ป้า ต้องได้นอนจะแข้งอะไรแม่เอ้ย
โจคูนี่
แต่ยุงลาย
เป็นตาญาติแบบ งูปกใช่ไหม
อืม เป็นตาย่านงู
เนี่ยเฮ็ดพอ
<laughs> จกอันนั้นแล้วล่ะ
มาถึง มาถึง
ป้าเจน บ่ถึง
ที่ มาถึง
แค่เราจังได้สิเนาะ เสียงก็บ่ได้เอามา
เนี่ยถุงเฮ็ดพอ เสียพักได้เอามา
ป้าว่าได้แหละมันยังเมื่อจะมาเอา
ลืมที่น่ะปะไว้ซื่อๆ เอ๊ะพาโต๊ะพาโต๊ะ
กระปูหนีบมือเด้อ
ขุดลึก
ของก้นเจ้ากระปู
ยืมมาถึง
อือรีบมับเลยสเจนเฮ็ด
บ่ถึงทุกคน
มาถึง
เพลงปีนี้บ่บ่ถึง
ว่า สุดเห็น
บ่ถึง พูดหน่อย
เอาบาเสาะลงขนูหน่อย
บ่มันโค้งอะพี่มันบ่พี่
เออ
เลยได้กินอีหอย
ว่าหาคู่ไหม จกที่มันมีขุยเนาะทุกคนอันที่บ่มีขุยเขาสิบ่จก แบบถ้าจกอันที่มัน ถ้าจกอันที่มันบ่มีขุยนะย่าน หื คิดว่าได้เลยได้
โอ้เห็นแล้ว
ว้าย
เป็นหูของเราไงกระปุก
ปลาทาจกกระปูสดจีน
เนี่ยหมู
เป็นจะได้อยู่บ่
มันที่ดี
สะใส่เห็นใหญ่ทุกคนเห็นใหญ่แล้วมันจก หูมันบ่ได้
บ่ได้
เห็นบ่กระปูนะเจน
บ่เห็นตัวนี้เต็กลืมให้อยู่กับกอไม้
เปื้อนหมดเลยอ่ะ
ถ้าเสียมาขุดก็คือสิได้ เป็นโต
บ่ได้มันเลิก
สาวใส่เห็นแล้วทุกคนโจกุ้งละ
แม่นบ่ว่ากระปูนะ
เหมือนบ่อน <laughs> แม่นจักเวนบ่แม่น
หนึ่งเห็น
เอาคือแบบมันโขกมือคือว่า บ่แม่นที่จริงอะห้าไหม
อ้าว
เฮาว่าแล้วคือมาเห็น นี่
ได้แล้วทุกคนตัวหนึ่ง
วู้ในที่สุดพวกเราก็ได้ทุกคน
นี่
อุ้ยยุงคนหลาย
อืม นี่คู่นี้มีเป็นจะได้พอได้เนาะทุกคน
สาวแม่คูดทุกคน
แต่ว่าสาวใจเป็น
เราสาวใจโจก
สาวใจเป็นคนโจก
บิก้าโจกยาน
เสื้อใช่ไหมวันนี้
กระป๋องมาเจนฮักเก้าฮักตัวเนาะ
ได้ ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคน
นี่
มันหากระโคตรดีบ่เนาะ
กระปูแดงนะ แดงมาเลยกระตัวมัน เอาไปเสื้อแกงทำไมนะโคตรแซ่บ
มันสิไปไต่ออกบ่
เอากระฮักเก้ามันเลย
หักก้าวน้อยมันนะก้าวแหลมนะใส่
เอาไปตำซะ หักเอาหมดเลย
หักเอาหมดเลยล่ะ
แล้วก็ไปล้างตำซะ เฮ้ยดีใจ
หน้าหูอยู่หลุมมันเด้
พูดอีกทุกคน
บ่หมายถึงอันนี้นะ
พูดอีก
อันนั้นมันมีหูอ๋อที่นั่น
เอาละโหนะ
เออมันเป็นหูรัดกันซะเนาะ
อืมอืม
มันเป็นพง
ใช่เดี๋ยวขุดอีก ดูจบกิน
มันเป็นหูรัดกัน
โอ้มันไม่ได้ไง ยุ่ง ว่า
จะแข่งเอาทุกคน ฝนก็ตก ถ้าเจ็ดจุด ได้ปะ
ไม่ได้เจ็บยังเจ็บยังไหม
ไม่งั้นกู อ่ะไม่ได้จก
เธอรู้สึกว่าแบบที่คุ้งเลยเลย อีน้อยเดียว
เดี๋ยวต้องจกมาจนนี่สมัยไปพี่จกแต่
เห็นไปเลย
อืม
กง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 
ไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ยรู้สึกว่าจะคุ้งแล้วนะ
อืมไม่ได้บ่เนี่ยนะ
แต่ว่ามันยังอีน้อยหนึ่งทุกคนเพื่อสามมิกี่โจกบุทุกคนน่าจะได้
สายเมื่อกี้จก
สามสามมิกี่ถ้ามีรองมืออะโจกลงไปมันคุ้งเลยดอกโตมันนะ ปลาทุกคนเบิ้งพี่ เอาเบิ้งหน้าโจกนะแม่เจนได้นะเอาเบิ้งเออจะแค่เข้าไปเลย เลี้ยวลงไปแล้วก็มันซิมีเยอะแล้วก็
สามเมื่อกี้ก็โบกบังหน้าไปแล้ว ก็
ไปแล้ว บุครบ
มันกลับมือ
คุ้งเลย
เจลองดูนะ
เอาเออคุ้งเลยเดี๋ยว เขียนมาแล้ว
บ่มีไผยอมเปิดนะทุกคน
กระปูหนีบมือซาแม็ก เอาออกน้ำแทบบ่ทัน
เจนเบิ่งทุกคนเบิ่ง
ลงไปลง
เห็นจะใส่กันรุ่นมัน
ได้หอมมากเลย
สเตจก็ย่านบ่ได้แล้วทุกคน
มาเจนโจกเบิ่ง <laughs> บ่เอาเบิ่งนะเจนเอาเบิ่งนี่มันจะเลี้ยวเออ
สเตจย่านบ่ เพิ่นอยู่บ่เคย
เอาไปเคยเพิ่งเลยเคย
กระปูมันเลี้ยวไปทางนั้นใด
เดี๋ยวทางนี้
เลี้ยวมาทางนี้
เดี๋ยวมาทางนี้
เออต้องเอาเบิ่งนี้
ตะโกนเฮ้ย
<laughs> หวายังบ่คุ้งนะ
เวอร์
โจกลองชุดเห็นปู
ได้
สเตจย่านทุกคนสเตจย่านดิบ่มีนิ้วมือ
โง่ รีบอะไร เอาออกแทบบ่ทัน
กระปูหนีบนิ้วมือ เอาขี้ดินควายเขานำเบอร์แบบมันจับมือเฮาโดยตรงอะนะ เออมันจับขี้ดิน
เอา
มันหนีบทุกคน
เอา เอา
มันเอาคือเราเอากามย่ออยู่
สิได้อยู่บ่มื้อนี้
หนีบนิ้วกลางเลย
เอาเลยจกต่อบ่
เอาพาเอาพามาลงไงเอาบ่
โอ้ยมันสิได้
เอาลองเบิ่ง
บ่ได้ มาพี่สิจก มาพี่เจนสิจก
ตะปูนี่คือหนีบ
ได้ได้
เฮ้ย
ทุกคน
ฉันเยอะกระปูเนาะ
มันอ่ะ มันอาทานในมือเขาเนื้อไปมันก็แบบก้าวเขาดึงออกมาแล้วก็นี้ลงไปอีกมันก็ก้าวมือเขาอีกทุกคน
สาวใส่ลองอีกครั้ง
ลองอีกครั้งหนึ่งทุกคน
มาจับมือใส่เขาจะได้
มันสิได้ปะ หรือว่าเอาไม้ให้มันหนีบไม้แล้วเราก็จูกเอาบ่เอาไม้ลง เป็นอะไร สาวใส่ลุ้นลุ้น
อึบ
ได้เลยเนี่ย
ก็ตัวน้อยแค่
หน่อยหนีบเก่ง ไหน
นี
อืม่อันนี้ได้หนีบเก่งนะทุกคนดู
โตไปใหญ่เบื้องหลังก่อน
นี่หล่ะเป็นได้ละ แต่หนีบเก่งเก่ง
เอามันไข่ไว้นะ อ้ามันไข่ไว้นะทุกคน
ตัวแม่หนีบเก่งเนาะ
โมเมนต์นะมันขี้ดินเฮา นี่ทุกคนตัวนั้นน้อยๆแต่หนีบเก่งเก่งได้แล้วตัวที่สอง ต้องให้ถึงมือเอ้ยนะทุกคนมือน้องไม่ได้นะ
หนีบไปเลยก็หง
เอามา พูดอีกพูดอีกกำลังม้วน
มันอ้อ
บอก
อืม แล้วเอาหูข้างๆ เบิ่งสภาพแต่ละคนก็คือ
พูดแล้วเนี่ยบ่ได้นะพูดนี้ดิ
มอมแมมหมดเลยทุกคน หูนั้นมันบ่เห็นหูมัน
ไม่ถูกพูด
อืมสามัคคี
ตัวนี้เด็กคุ้ง สองหมื่นเขาเลิกพูดเนาะ
อืม ถ้าน้ำบ่ท่วมนี่ก็คือแบบสามารถเลาะตั้งแต่พุ้นเข้ามาได้เลย แต่อันนี้คือน้ำท่วม
เอาปนี้บ่เห็นผู้
จะใส่สิจกผู้นี้อีกรอบ
เห็นบ่เห็นผู้มัน
เคยสิคุ้งเลยหูนี้แต่ต้องเอาให้ได้แหละ แต่ว่ามันรูนเห็นรูน
เห็นเขาใส่ว่า ปะนางเขาจกขายเนาะ
อืม เออค่ะ
นี่
ค่ะจกค่ะ
เขาสำนาน
นี่ขี้ดินเอาขี้ดินเจ้าของ
ยุงซัวๆเลย
เสื้อตัวกระปูน
มันไม่เห็นวะ
อืม
อืม
ได้แล้ว
บ่ได้ บางขี้ดินเห็นแล้วขี้ดิน
บุญเลย
มันน่าจะออกเลยมั้ง
โอ้โห
อ๋อมันบ่เห็น
ไอ้ตัวนี้มันบ่เห็นผู้มัน
สูดเห็นแล้วแต่มันบ่เห็นอ่ะ โอ้เจ็บได้อันนี้ขูดนะ บ่เห็นทุกคน
เห็น
แบบมันเลิกคนลงพี่
ยุงหลาย
พี่
ถ้าเขาขายอันซิปโตสักพันก็คือควรซื้อเนอะทุกคน
เอาดีกว่าเนาะ ไม่เห็นหู
มันยากแห้งกว่าจะได้กิน
เพื่อจะไม่โจง อันนี้ด้วยค่ะตัวคุณ ทุกคนอีหยังเหนียวเหนียว
บ่แม่น
เฮ้ย
กระปูเหนียว
เฮ้ย
กระปูเหนียว
อีหยังมันจะว่าแล้วเหนียวคุยนะกันเหนียวเหนียวคือกันเลย
ฮะกระปูโอ้กระปูหลอดชา
ได้อุ้ย ได้กระปูเหนียวทุกคนกระปูรสซาบอ่อนๆหนึ่งตัวมันสิแบบ
อืม
อ่อนๆกะว่าอยู่น้ำมันคุ้นๆเป็นแต่มีกระปูมีอะไรทุกคน
นั่นน่ะขู่ตัว
อย่างมันคุ้นนั่นก็มีเลย จกไม่จิ
เบิ่งสับที่มันเลาะ นี่ กระปูเลาะซาบ
เชิญ อันนี้นะ
นี่กล้ามตัวนี้มันยังเลาะบ่แล้วซ้ำ
เอา มันห่ออันนั้นห่อต่ำใช่หรือเปล่า
อ่ะ
ปูข่ายหรือกระปูแดง
อืม
ปูแดงอ่ะกล้ามมันทันได้เลาะแล้ว
ปูแดง นี่ นิ่มนิ่ม
อืม ทุกคนเข้ามาเนาะได้สามตัวแล้ว
สามัคคีได้ตะกร้ามกระปู
ได้แต่หมานกาม หมานโตมันมาได้แต่โตเลยต้องใส่หมานสามโตแล้ว ตัวนี้ก็จะใส่คือน้ำหุ่น
ที่เลยกูจกที่บอก
ไม่ได้มีเห็นให้เจ็บ
อันที่น้ำมันหุ่นๆมันมีแน่นอน
เอออันนี้
อันนี้กูจกแล้ว
ตัวนี้เลยสะ
ตัวนั้นกูจกแล้ว
น่าจะอยู่เงาไม้นี่ทันได้จก
เอออันนี้นะบ่ มีแน่นอนเลยทุกคน
โอ้สิได้อยู่ปะ
ตัวมันคือตันเลยนะ มันตันเลยมัน มันไม่มีหู
อืม
ที่จริงอะมันทอด
ผ่าทางนั้นก็มีเลยคุยกับปู อื้อเย็นมากทุกคน นี่
มันเย็นมาก
อื้อ มาขึ้นฝาทางนี้เด้
อันนี้น้ำใส เขาเอา เห็นเมื่อกี้
เห็น เห็น
ตอนนี้กลายเป็นน้ำพุแล้ว
สามัคคีเราไปซักเคยซะเลย
ยานปี
นั่นแหละคู่นี้
อู้เจนมันบ่มีขู่ดอก
มันมีคุยกับมันเห่าเนาะ
ยาน
คุดเว้ย
เป็นคนขี้ยานมากๆยานแบบ งูจกมือค่ะ
ย่า
<laughs>
มีคนเห็นหรือเปล่า
ไม่สิจกได้
จบแบบระแวงเลย เอาหูมันหน่อยมันจะจบได้
อ้าวได้แล้วทุกคนสาแม็กได้แล้ว
ทุกคน
ได้น้ำ
สาวแม็กมาแล้ว
ได้นะ
ตัวนึง นี่
นี่ <laughs> กระปูสาแม็กยังมีทุกแม็ก
ใช่
กระปูสา
สาวแม็กมัน โตใหญ่มาก
ตัวจะมีมูด
สับโปมือเลยทุกคน
หมานตัวแรกกับตัวน้อยนะ
อืม
คือหูเยอะอยู่เนาะ
ว่าแล้วมันมี
โอ้ยตัวน้อยนะครบเก่งเลยค่ะ
ตัวนี้ใหญ่ก็มู
เอาโลดหรือว่าปล่อยให้มันใหญ่เลย
เอามาเอามาเอามาไม่ปล่อยเอาปล่อย
อ้าว
ปล่อยไปแล้วผัดเอาเขาได้
มันแหม่มันไม่เนอะเห็นบอก
เออลองหา
คือโป๊ะมันอีดู
ขุยมันใหญ่ปะ
จบแล้วไหมก็บ่ได้เยอะไปเลยน้อย
เออตัวนี้แล้ว
มาน้อย จบ
มันหักกระเลาะทราบแล้วได้เนี่ยตัวนี้นะยังอ่อนๆอยู่เลย
หมด
เอามามามันหายไปเลย
อืม
อันนี้เขาน่าจะเอาแล้วแหละ มันน้ำน้ำมันใส่เป็นลูก มันบ่มีกระปูน่ะ ไปเบิ่งสมัยกิน
พันปูอีสาแม็ก
จกลงก็
จบแล้ว
ขุดอี
จกลงทั้ง
อ่ะแม็ก
เพราะว่าหูมันเสลยลงเลยนี่
แม็ก
มันมีห้าใหม่นะมันคือนี่ นะ เราต้องพันห้าไหมอ๋อ
โอเค
อร่อย พันไหมอ๋อ พากับบ่เฮาแล้วขุดดีดี
บู
อันเดียว
ลืมมาโทรศัพท์อยู่เชอ
อือ
อ่ะถือ
มันเป๊ะแล้วบ่
แต่โทรศัพท์แตะสามารถให้น้ำเฮาแล้ว
ตายบ่ โทรศัพท์สเม็กตกน้ำทุกคน
เกือบตาย แต่ยังเปิดได้อยู่
เปิดได้อยู่บ่
ยังถือนะลูก
นี่ทุกคนหูกับปู หะไหมพันหะไหมเอาก่อน
เยอะมากเลย
โอ้หะไหมหลายคน อึบ
เทิงกูก็พอแล้วแล้วน่ะเต้ กูไปเสื้อใส่
ช่วยด้วยทุกคน มันจกเข้าได้สนิตี ขุดอีกก่อน ไปพี่เลิศบุญนะมาพี่นะแม่ กูนี้ยังไม่ได้เลย อ่ะ สีคุ้งเลยนะนี่นะแต่บ่คุ้ง งงมาก แหนจะรูนมาเลยทุกคน บ่ เดี๋ยวมาจกเบิ่ง บางทีได้อยู่ ได้นอนจะแค่ไหน
โอ้
กดขีดตั้งก็ได้ คืออย่าคุ้งเลยนะมันคุ้งนะ
สุดเฮดแล้วไม่ถึง โอ้ เฮ้ย ยังบ่ถึงเลย
บ่ได้
เอาหูลง บ่ได้ไปหูไหมไปอยู่โดนคุณนะสังเกตเห็นบ้างเลยล่ะหลอกคุณคุณคุณ
เอานะเย็น
<laughs> สาวเจนพลาด
คนที่ถัง
เอา เขาหมายให้คุยนะ เขาหมายยันลงทาง
หมายว่าห้ามเข้า
เออโนเขาหมายว่าห้ามเข้ามันผิดผิดตุผิด <laughs> ผิดอันนั้นผิดกติกา วู้หน่อไม้ จะกุ่นอยู่หัน
นี่เด้อ
หน่อไม้ใหญ่เอามือบ่เอามือ
หลงง่ายปะ
เผา
หลงง่ายอะ
ใหญ่
คนมาบ้าง
<laughs> ก็จะ
ว่าคนเลิกมาได้มาได้
ไปเบิ่งสาวเจน
บ่อึดเลย
โอ้ยทุกคน
แถวนี้บ่อึดแต่ห้าสิจบได้หรือบ่
ถ้าได้เสียงก็จะได้หลายกว่านี้
ไปกินเงี้ยวไปเขาก็สิมาคุย เขียนรุ่นมันได้ปานนี้แม่ก็สิท่ากินข้าวอยู่เลย
จมูก อยากคุยนี่กัน
โอเค แต่เจนี่ยังไม่ได้กระปูจักโตเลย
อือหือ ขี้ตมเต็มหน้าก้มเอากระปูกินนี่นะ อืม
ว่าหน้าขุนนี่นะคุณไง
คือสิตัวใหญ่เนาะ
จริง
คุยใหญ่นะกระโตมันใหญ่ อันนี้นะคุยมันมันเป็นกระปูแดงมันจะขึ้นแบบนี้แหละมันยุ่นที่ดินขึ้นมา
ปูน้อยๆ นี่เขาหาบทเขียนตัวนี้
เอาพาพา
เจนอาภามา
เห็นหู
มันเป็นหูน้อยๆจีกลง หูมันอยู่แถว เห็นแล้ว คุยนี้มันลุ้นน้ำกันมาเฮาสิได้บ่ทุกคน ก็ ยุงกินโห อึบ มึงส่งมือบีได้เลิกอะไร
เจนเอาพามในเยลองขุดเมื่อคืนนี้ใช่
เดี๋ยวไปดูกัน พี่เอาตัวนี้มันได้
คู่นี้สามกี้จะลองโจกมั้ง
อ้ามันเลิกอะไรเลย
อ่านะคุณ
แค่นี้นะ เดือคุณนี่นะ
ก็ น้ำปากมือ
ป้าคนเลิกเลยทุกคน แต่ละตัวใหญ่ อืมตัวสูดดำผา
สามกี้จะลองโจกเมื่อคืน
โอเคเจ็บ มาได้
อืมแต่ลูกกับปูแดงเนาะน้ำเงี้ยน้ำเงี้ย
กระปูแดงหากินยากมากเลยนะ กระปูแดงหากินยากบ่คือกระปูหน้าได้ทุกคนเลย
ว้า
เอาคงละ
โห เอาไม่ได้สามกี้มาแห้ง
อืม
มันขึ้นมาที่นี่นะ โอ้ยน้อยแห้ง
ได้ปะ
ผู้น้อยพูด
จกบ่ได้ปะ
เย็นมือมีแค่น้อย มือกูอ้วน
บ่ได้
ผู้ไม่ได้ค่ะ อย่าง
บ่ได้หลายมันจังเสียดายคันคนจกเป็นคือคือสนิทเลย ถ้าคนจกเป็นจะดีจะได้หลายหูเลย
เชื่อพาน
มือกูเต็กบ่ลมซะได้
พาเลย
บ่ลม
ลม บุลมมันพัด
คือขี้ตมคักอันนี้เนาะ กะว่าสิบ่เป๊ะแฮงเป๊ะหมด
ป้าดิมือเกือบขาด
บ่ได้แล้วก็บ่เอาไปพอนะ
อยากได้
ไปพอแล้ว
ล้างก็
ไปออกกันเถอะเอ้ย
นี่เราสองเตะ
น้ำนี่ห้องก็คือใสแห้งทุกคน มีก่อนทำไมอันนี้ เลาะขึ้นไปทั้งเทิงในแห้งหลายคุยกับปูนะ หลายคือคือเก่าเนาะเอาบ่ได้ เบิ่งว่าเฮาสิจกได้บ่ เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วทุกคน
มาแล้ว โทรศัพท์
เธอเธอว่าสกิโตะไหม
ไม่รู้
พี่โต พี่โต
นี
โอ้ ตัวโค่ตรใหญ่
ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดเลยทุกคนป้า
ว้าไป
ฮักเอาอันนั้น
ซ้ำเดียวกับคาปูเนียมันเลยเนาะ
อืม
<laughs> คุยมันแบบนี้นะมันได้ทุกคนเลย
คุงไหวเลย
มันโคตรซื้อหูเก้า
แถวแถวบุญมันบลุสีอึดหูยือ
เขาคือบทจุกมาขายเนาะ
ทุกคนเลย จะใส่ในโจ๊กกับปูแดงขายได้อยู่ดิ นี่กำใหญ่ๆมาเนี่ยกับหัวมือแล้วก็ให้เวกอยู่ด้วย กำมันก็เอาไปเลยเอาไปกำ ว้ามันมันทุกคน มันมีโซนบ่เนาะ งามนี้มันโซนบ่ โจ๊กแม่น่ะตื่นๆหนึ่งเจ็ด <laughs> ไปหัวทำไม ว้าวเห็นนะรุ่นมันเลย
เดินทางออก
เฮ้ย อู้มันน้อยๆอึ๊บ ใกล้พุ่งแล้วเจ๊ ใกล้เท่ากับ ไม่รู้ หูแบบนี้แล้วมันเลิกทุกคน มาถึงทุกคนเลย เบิ่งลองสอบมันกันมันเลย เจนลองจกบ่ พอแล้ว เอาน่ะ ประมาณนี้ ถ้าจกมันคือบุคุ้มเลย
ยุงลาย
ฮ่าไม่คุ้ม เลิกเกินอ่ะ เลิกพูด
แต่บางที่เขาคุดเอาแบบที่เคยถ่าย
ส่วนนี้ไปเท่ามาจก
หากับเขา
มีแค่ผู้ดีตีนเลย
พูดเอง
เอ๊ะสาวเจได้แล้วทุกคน
โอ้ ผู้อันสมัยจุก ทางนี้ห้องแล้ว
นี่ นี่
เฮ้ยเจ็ดจกจก
โอ้
นี่
มันไต่ขึ้นมาโอ้
โอ้มันไต่ขึ้นมาทุกคน
มันไต่ขึ้นมาแล้วสาวเจนเห็นตีนมันสาวเจนก็เลยอ้า เจนก็เลยโดดคูบเอา
อ๋อแสดงว่าที่หูที่แบบเห่าอะไรแล้วมันมาไต่ขึ้นมาเนาะ
มันมันยังละไต่ขึ้นมา จกทันเลย
หูไหนก็มีทุกคน
สาวเจนเห็นแต่ตีนมันก็เลยโดดคูบหมดแห้งเลย
หูไหนก็มันจะขึ้นมาเลยนะ
อันนี้น้ำมันมันบ่
ได้ลายตัวเลย
ที่มันออกทางกาม
เอากล้ามมันเอาหมดเลย เหลือแต่กระตัวล้นจนอยู่
จะใส่จุกอีกแล้ว สาวใส่จุกได้ตลอดเลย
นี่
มันทางงับมืออยู่ทุกคนเลย ไม่ได้สิได้จ้ะ อืม มันต้องงับมือแน่นอนเลย อ้ายอ้ายยา
โตสีเหี่ยวซะเลยได้ทุกคน
นี่
ได้อีกแล้ว
เห็นบ่กามมันทางงับอีก
อ๋อคือกระปูเลยปูแดง
ผู้แดง
คือกระปูแดง
เบิ่งกามมัน
ปูแดงไม่ใช่กระปูแดงแถวนี้นะ
มีมีดอกกระปูนา
นี่ทุกคน มันทางงับมือโคตรเจ็บเลย
ได้ลายแล้ว
สดใส่ฮักปีมันออกหมดเลยทุกคน
อืม เพราะว่าอย่ามันไต่ไปทุกคนเฮาบ่มีอันเซ่
ได้โครงสิเนาะ
เมตาของไทยกินแกงมาไหม มันบอกมีไข่เนาะ
ป้าป้าเอา
ไข่ยืนเหนือท้องใช่ไหมแต่มันก็
กำลังคักเลย
นี่ตัวของสาวเจนใหญ่ก็ของสาวแม็กอีกทุกคน
เจออันสมัยกี้ได้
ของสาวแม็กกี้ได้อีเซอร์ก็ จกหาก่อนได้ทุกคน
หากันจนมีเห็น
นี่ แมนปะตัวนี้นะ นี่ของสาวแม็กกี้ได้
<laughs> มาน
ก็หอน
มานตัวน้อย
หอนเห็นวุบวุบสิ
นี่ทุกคนของสาวแม็กกับของสาวเจนได้ ของสาวแม็กกี้ ตัวเล็กมาก
เซลเลยนะเซลเลยนะ
ตามกันเถอะเดี๋ยวช่อออกก่อนทุกคน
ออกกัน
นี่เครื่องประกอบแกงหน่อไม้
เลย เห็ดเพาะกับกระปูแดงมีทุกคนได้หลายตัวเติบได้ อะ
เห็ดเพาะปูแดงแล้วก็เห็ดตับสองดอก
ไปออกบัดนี้ ป้าเบิ่งกระโตก็มีขี้ตุ่มทุกคน ไป ออกหลังกระโตเลยบัดนี้ทุกคน